สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบหก นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับออกเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับรอบเช้านะรอบบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะครับกดนิ้วชี้ขึ้นนะครับนิ้วชี้ขึ้นนะอย่ากดนิ้วชี้ลงนะ ขอบคุณนะครับนิเคอิเช้าเด่นเก้ากับศูนย์นะชุดวินก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เรียงกันเลยนะครับ เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้านะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับตามนี้นะครับชนชอบไปนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบก็ไม่ต้องลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับประมาณนี้นะชนชอบคืออะไร ชนก็คือชนกับสำนักอื่นคือเลขเด่นเลขใดเลขหนึ่งตรงกับสำนักอื่นก็เอามาจัดเลย เผื่อมันมีโอกาสมากกว่าว่างั้นแต่พูดง่ายๆชอบก็คือคือชอบส่วนตัวชอบตัวนี้ตัวนี้น่าจะมาชอบชอบอะไรเงี้ย ชอบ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 เนี่ยประมาณนี้ เราก็เอาไปใช้นะครับถ้าเราไม่ชนไม่ชอบหรือไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเราก็ อยู่เฉยๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงกำ กำเงินของเราไว้กำทุนของเราไว้อย่าให้ไปไหนครับ เราท่องไว้ในใจเลย เราต้องเอาของเขาเท่านั้นเราต้องเอาของเขาเท่านั้นท่องทุกวันทุกวันนะ เราก็จะได้ดังใจ อาจดทันนะครับจดทันนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่งคั่งมั่งมีนะครับทรัพย์สินเพิ่มพูนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ